สวัสดีจ้า รัตนาคนสกลจ้า มื้อนี้ก็สิมาทำpizza ให้ลูกกินด้วยจ้า อันนี้ก็เป็นนมจืดนะจ้า เฮาสิทำอุ่นจ้า นมจืด แล้วก็สิมีแบบผงแบบอันปุ้มปุ้ยนะจ้า ที่ทำให้แป้งปุ้มปุ้ยนะจ้า นี่เฮาก็ใส่สักเคิ่งหนึ่งจ้า เฮาแบ่งใส่ เฮาก็บ่ได้ทำหลายจ้า pizza เฮาแผ่นทำให้มันละลายจ้า นี่ให้ผงปุ้มปุ้ยนะจ้า ยีสต์ เขาเอิ้นยีสต์จ้า ให้มันปุ้มปุ้ยก่อนจ้า เฮาก็เอาทำนมกับยีสต์นี่ ให้มันเข้ากันนะจ้า อุ่นๆจ้า บ่ต้องฮ้อนมากจ้า อุ่นๆจ้า ให้รอให้ยีสต์มันละลายก่อนเด้อจ้า การแบบตอนนี้แล้วก็สิล่าก็สิมาผสมแป้งนะจ้า แป้งที่เฮาสิทำpizzaนะจ้า นมที่อันเฮาทำอุ่นกับยีสต์นะจ้า เฮาก็เทลงไป เอาอุ่นๆเด้อจ้าเด้อ แล้วเฮาก็ใส่แป้ง แป้งอันนี้ผสมกะถ้วยหนึ่งจ้า ใส่แป้งถ้วยหนึ่งเด้อจ้าเด้อ ทำแผ่นpizzaจ้า กิน ทำเองจ้า นวดค่ะ แล้วก็นวด นวด นวดให้มันเข้ากันเด้อจ้าเด้อ นวดให้มันเข้ากัน มันเข้ากันมันก็สินิ่ม นวดค่ะ นวด มันติดมือ เฮาก็เอาแป้งใส่ ลูกอยากกินก็ทำละจ้า แม่จัดให้ คุณแม่รัตนาจัดให้จ้า นวด นวดจ้า รอจ้ะ เฮาก็เอาผ้าปิดไว้จ้ะ รอจัก 15 นาทีจ้ะ รอ 15 นาทีค่ะ ในช่วงการรอแป้งpizza นะจ้าเฮาก็สิมาทำ อัน ที่ทาหน้าpizzaนะจ้า จะใส่ทูมอด ทูมอดแล้วจ้ามะเขือเลนมะเขือเทศนะจ้ะเฮาจะใส่จังซี่ก็ได้ แล้วแต่คนชอบนะจ้ะ แต่ Rattana ชอบจังซี่ก็ใส่จังซี่เลยจ้ะใส่ทุอันบะเขือเลนนี่โซดบะเขือเลนนี่จ้ะเฮาก็บีบลงไปเลยจ้ะนี่ บีบลงไป ใส่พริก pepper พริกไทยจักหน่อย โอกอน โอกอนด้วยจ้า จ้ะ เดี๋ยวจักซ้อนหนึ่งก็พอ น้ำมันพืช น้ำมันพืชสัก หน่อย ใส่ประมาณซ้อนนะจ้ะ ซ้อนหรือสองซ้อนก็ได้แล้วจ้ะ แล้วก็เฮาก็คลุกเคล้า คลุกเคล้าให้มันเข้ากันจ้ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ นี่จ้ะ มันก็สิเป็นหน้าตาจังซี่ล่ะจ้ะ หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้แล้วจ้าเฮาก็เอาผักออกเฮาก็สิมารีดแป้งมันนี่ เฮาก็นวดอีกทีนึง นี่จ้ะเฮาก็ใส่อุปกรณ์นี่ทาแป้งก่อน เพื่อแป้งสิบ่ได้ติด ไม้ เฮาสิรีด เฮาก็รีดจ้ะรีดแผ่น รีดจ้ะ รีดแผ่น รีดกลับไปกลับมาจ้ะ แผ่นpizzaจ้า รีดจ้ะ รีด เข้าตู้อบเข้าอบ เข้าตู้อบมันก็สิ พอดีบ่ปุ่มปุ้ยมากจ้ะบ่ก็สิเป็นจังซี่จ้าแผ่นpizzaจ้า เฮาก็สิเอาอัน ที่เฮา ผสมนะจ้ะ เทลงไปจ้ะ เทลงไปเลยจ้ะ เทลงไปเลยจ้า เฮาก็เอาอันนี้ ราดทำ แต่งมันสวยๆจ้ะ แต่งสวยๆทำให้มันทั่วกันจ้ะให้มันทั่ว หน้าตาก็สิเป็นจังซี่ล่ะจ้า เฮาก็สิเอาอูสจ้ะเอาอูสใส่จ้ะ เอาอูสโรยใส่เลยจ้ะ โรยใส่เลยจ้า เอาอูสโรยใส่ อูสโรยใส่เลยจ้า แต่บ่ต้องใส่หลายจ้ะใส่แบบ พอดี ออกมาก็จะได้ดูสวยงาม ใส่อูดแล้วเราใส่ โอกอน โรยจ้ะโรย โอกอนใส่น้ำมันพืชด้วยนะคะเฮาก็เทน้ำมันพืชลงไปน้ำจ้ะ พอเราใส่อุ้งเนิน มันออกมาเป็นสีสวยงามจ้ะ ตอนนี้แล้วก็หน้าก็สิเอาใส่อุ้งเนินค่ะ จ้าสีสันจะเป็นจังสีละจ้า นี่เฮาก็สิมาแต่ง เอาหมูใส่จ้า เอาหมูใส่ คิบับพิซซ่า คิบับ หน้าพิซซ่าจ้า คุณแม่ เกิดมาก็บ่เคยทำหรอกจ้า มาได้สามีฝรั่งนี่ล่ะจ้าได้ทำพิซซ่า คุณแม่จำเป็น หอมหัวใหญ่วาง บักแตงกวาวาง แตงกวาวาง เกิดมาก็บ่เคยทำหรอกจ้า นี่ละจ้า pizza หน้าตาจังซี่ละจ้า เสร็จแล้วค่ะ ลูกปนี้ลูกๆก็สิกิน <laughs> จ้า เสร็จแล้วค่ะ pizza ค่ะ pizza เฮ็ด pizza ให้ลูกจ้า รัตนาก็บ่เคยเฮ็ดดอกจ้า ลูกๆอยากกินแม่ก็เลยจัดให้ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ ที่ดูจนจบคลิปนี้ขอบคุณมากค่ะ ขอกดไลค์กดแชร์กดติดตามรัตนาข้อสกลในด้วยจ้า บ๊ายบายค่ะ